สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแซนด์วิชเพสโต้ชีสกันค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะมา สับใบโหระพากันก่อนค่ะ พอเราสับใบโหระพาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยที่ขนมปังค่ะ สับให้ละเอียดมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ชีสแผ่นค่ะ เป็นเชดด้าชีสนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยด้วย Mozzarella Cheese ค่ะ แล้วก็ประกบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตั้งกระทะนะคะ เปิดเตาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ หรือว่าใครจะใช้เนยก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะวาง แซนด์วิช ลงไปค่ะ เราสามารถใช้ฝาปิดนะคะ เพื่ออบเขาได้ค่ะ สำหรับด้านแรกนะคะ เราใช้เวลาอบเขานะคะ ที่ไฟแรงนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ค่ะสำหรับแซนด์วิชเพสโต้ชีสของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หักให้ดูนะคะ ได้ยินเสียงกรอบเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ชีสเยิ้มๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ